ปีเดือนผ่านไปพร้อมวันและวัยของพ่อใหญ่ยง อยู่มาตั้งแต่ตั้งวงพระเอกทุกองค์ยงเคยผ่านมา ตกมาวันนี้สังขารบ่ให้ไว้ก็โรยลามาเล่นตัวโจกตัวหาเขียนคิ้วเขียนตาทุเลศหนอ เรา ใครเลยจะรู้ผู้เฒ่าอย่างกูก็มีหัวใจ ยามออกงานยามใดด้านหน้าเวทีมีแต่ผู้สาว ซ่อนหน้าตาหล่อไว้ใต้หน้าตาหมอลำเท่าๆอดีตพระเอกยังเฮาน้ำตาไหลยาวอยู่หลังเวที มามื้อนี้แข่วหล่อนฟันหายกลายเป็นคนแก่ชีวิตยงนับแต่มือสิแย่ตายแท้แน่นอนแต่ก่อนนั้นรูปหล่อเหลือไหล ไปทางใดสาวผู้งามงามแลนน้ำเป็นปุ่ม น้ำมาหุ่มขอลายเส้นแน่บัดย้ำแกไหลค่าหมานั่นก็ยังเหมือน ทางเดินของชีวิตยองเงินยังค้างส่งธกส.ตั้งหลายหมื่น พอขอขึ้นค่าโต๊ะหน่อยแม่ใหญ่นกน้อยเพิ่นก็ทำแค่เชือนอยู่นำมาหลายปีหลายเดือนพ่อใหญ่หลอดก็เหมือนนะไม่เคยเห็น ใจ ก็เคยตั้งใจไว้ว่า จะไปปรึกษากับนายห้างท็อปไลน์อยากออกเทปเดียวสักครั้ง อาจจะโด่งดังก็เขาบักแพ้ก็ได้ บาดบักฝ่ายจักมันมาแต่บ้านใด บักคำมอดกะจักเป็นญาติฝ่ายใด อีบอกอีแบกจักเป็นลูกผู้ใดมันแซงหน้าเฮาไปค่อยมาเหลือใจแท่นอนอ นอ ยกว่าท่อขออยู่เสียงอีสานให้มันเก่งไปข้างหนึ่งแม่นความดีสิบ่มีผู้ซึ่งกระสุดแท้แต่เขาขอแต่เจ้าแฟนมิตรทั้งหลายเป็นแรงใจให้ยงแน่เด้อพี่ยงผู้นี้สิเป็นยงผู้เก่าถึงว่าเท่าแก่แล้วก็ยังสิ่งอยู่เด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อช่วยเสริมช่วยส่งถ้าน้องยงได้ดังได้ดง ยงบ่แค่แม่นกพอดีแนวคนบ่ดีซุ่มนานลอย เหยียบไม่ว่าอันนั้นเล่าหน่อย
ว่าหน่อยเพิ่นก็บ่เชื่อเด้อคันสิหน้าผากใหญ่ปะเนี่ย
โอ้ยหน้าผากกันหน้าผากขี่ตัวหันละ